เดินทางตามไทยตามไทยไม่หวาดหวั่นไปด้วยกันกับตายเอ้ยนะเอ้ยเอ้ยเอาเจอเสือฮึม ฮึมฮึมฮึมเอ้ย แล้วแก้วตาเก่งจริง เก่งจริงวิ่งลงเรือมาเสียงเรือลงตะเอ้ยเอ้ยนะเอ้ยเอ้ยเลขมาพันหุย หุยหุยหุยเอ้ย เราหันกลับขยับตัวขยับตัวไม่กลัวดอกเราหนีออกขึ้นต้นไม้เอ้ยเอ้ยนะเอ้ยเอ้ยใจมันสั่น ฮ่า ฮ่าฮ่า เอ้ย พอดีเจองูใหญ่ งูใหญ่ให้ปลาวันเก่งพันกระโจนลงเอ้ยเอ้ยนะเอ้ยเอ้ยต้องปัดโคนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บทเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าเขมรไล่ควายบรรเลงโดยรูปแบบของวงดนตรีไทยแต่อุปกรณ์ในการใช้น่าสนใจอย่างที่สุดครับและวันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับน้องๆจากโรงเรียนสิงห์บุรีและอนุบาลเทศบาลสามพรหมรวมมิตรครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ และแขกรับเชิญที่อยู่ข้างหน้ากับเราขออนุญาตแนะนำพันเอกสุวเทพสิริสรผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมในโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมและคุณครูอุเทนเปียหลอครับจากโรงเรียนสิงห์บุรี
สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับครับผมบทเพลงเมื่อสักครู่นี้โอ้โหเขมรไล่ควายครูเทนเป็นคนเลือกเพลงนี้ให้น้องๆเยาวชนได้เล่นหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ
ก็มันเป็นเพลงที่สนุกสนานครับ
อ่า
ก็เลยอยากให้ฟังแล้วดูคึกคืนครับ
ให้เห็นว่าดนตรีไทยของเราก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานน้องๆเยาวชนได้มีความสุขด้วย
ครับ
กับเรื่องราวของวัฒนธรรมต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีต
ครับ
เราก็เห็นภาพชัดจากเพลงนี้นะครับอยากจะถามว่าที่เราได้เห็นอยู่เมื่อสักครู่เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นเป็นเครื่องที่เราคุ้นเคยคุ้นเคยเพราะว่าอยู่รอบตัวเรานี่เองด้วยการนำวัสดุเหลือใช้มาทำเป็นเครื่องดนตรีนะครับครูเทนแนะนำเราหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละเครื่องดนตรีที่น้องๆเล่นมีอะไรกันบ้างครับเริ่มจากด้านหลังสุดเลยครับผม
ด้านนู้นจะเป็นกลองไหครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นแทนกลองแขกครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นกลองไหตัวผู้ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับเสียงกองแขกตัวผู้ที่เสียงต่างกันไหมครับ
ตัวผู้จะเสียงสูงครับ
ครับขอฟังเสียงหน่อยครับ เป๊ะเลยอ่าเชิญท่านต่อไปครับ
ตรงนั้นจะเป็นฆ้องชามวงใหญ่ครับ
เห็นไหมเวลาคุณครูเชนเขาเรียกฆ้องชามวงใหญ่เรารู้จักแต่ฆ้องวงใหญ่นี่คือฆ้องชาม
ชาม
วงใหญ่ครับผมขอฟังเสียงหน่อยครับ
ครับ
นี่
น่ารักอ่ะ
มีตัวโน้ตครบเลยนะ
มีทั้งหมด สิบหก ลูกเท่ากับฆ้องวงใหญ่เลยครับ
อืมท่านต่อไปเลยครับ
ฆ้องชามวงเล็กจะอยู่ด้านนี้ครับ
นี่ลักษณะของถ้วยนี้ก็คือถ้วยใส่น้ำจิ้มอ่าถ้วยแบบใส่ซอสขอฟังเสียงหน่อยครับ
ถ้วยจะเล็กลง ครับใช้น้ำจิ้ม
แม่เสียงน่ารักมาก
โอ้ไล่ไล่โน้ตบันไดห้าเสียงเลยนะครับเนี่ย
ครับผมลำดับต่อไป น้องๆสุภาพสตรีข้างหลังสองท่านครับ
ตัวสูงหน่อยนั่นก็จะเป็นฉาบครับ
นี่ขอฟังเสียงหน่อยครับฝาปี๊บเป็นฉาบ
อ้าวโชว์เสียงโชว์เสียงฉาบหน่อย
อื
อันนี้ทำง่ายสุดครับ
ม ทำง่ายสุดครับผม
ตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆก็จะเป็นกรับพวงครับ
ครับ
กระพวง
ขอฟังเสียงกลับพวงหน่อยครับผมทำมาจากอะไรครับคุณครูครับ
ทำมาจากไม้ไผ่กับปี๊บเราตัดปี๊บมาทำเป็นวัสดุข้างในครับ
อ่าปี๊บกับไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ครับผมโอ้โหเชิญ
มีอะไรครับคุณครูครับ
แนะนำท่านต่อไปครับ
ก็ทางด้านด้านขวาของผู้ชมก็จะเป็นกลองไหตัวเมียครับ
อันนี้ครับแต่ตัวผู้ตัวเมียอยู่ห่างไกลกันนะครับ
ใช่ครับจะอยู่คนละ
เขาไม่คิดถึงกันเหรอครับ
จะอยู่คนละข้างครับ
ออกคนละข้างฟังเสียงหน่อยครับ ครับผมต่อไปครับ
ด้านขวานะครับเป็น ระนาดทุ้มกระเบื้องครับ
ฟังเสียงหน่อยนะครับ
นี่คือ
โอ
โอ้โหมาเป็นเสียงระนาดเอกชัดเจนเลยนะเนี่ย
้ กระเบื้องกระเบื้องก็เหมือนกันแต่ทำไมเสียงต่างกันได้ครับ
เอ่อต้องต้องเจียใต้กระเบื้องครับ
อ๋อวิธีการทำก็คือเจียใต้กระเบื้องอ๋อ
อ๋อใช่ครับ ครับ
ให้มีความหนาบางแตกต่างกันไป
โอเค
ใช่ครับ
เชิญท่านต่อไปเลยครับ
ด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
เป็นซอด้วงกระป๋องครับ
อันนี้ชอบเลยเพราะกระป๋องที่เวลาเราทิ้งกลายเป็นวัสดุที่ย่อยสลายยากด้วยกลายเป็นซอด้วงกระป๋อง
เพราะว่ากระป๋องเนี่ยอายุเป็นร้อยปีกว่าจะ
เป็นร้อยปี
ย่อยสลายครับ เป็นร้อยปีที่ผม
ใช่กว่าจะย่อยสลายได้
อ๋อ
ศึกษามาครับ
ครับครับผมลองฟังเสียงหน่อยครับซอด้วงกระป๋องครับ โอ้โหไพเราะมากชอบรอยยิ้มของน้องคนนี้มากท่านต่อไปครับ
อันนี้เป็นจะเข้กล่องครับ
จะเข้กล่องนะ
ทำมาจากไม้อัดเศษเศษไม้อัดแล้วก็มีกล่องกล่องดินสอเด็กด้วยนะครับ
ทำมาจากไม้อัด นี่เห็นไหมกล่องดินสอเด็กน่ารักมากๆลองฟังเสียงหน่อยครับจะเข้กล่องครับ อื
โอ้ ผมขอเดาว่าน้องท่านนี้ต้องชื่ออังสุมาลินแน่นอน
ม อืมท่านต่อไปครับ
ตรงกลางคนตรงกลางน่าจะเป็นฉิ่งครับ
ชิง
อันนี้ฉิ่งอันนี้ทำมาจากหัวเตาแก๊ส
หัวเตาแก๊สอันนี้ชอบจริงๆ
หัวเตาแก๊ส
อืมเวลาเล่นนี้เราต้องยิ้มอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะฮะแหมเยี่ยมมากสวยงามท่านต่อไปครับ
ทางด้านนี้ก็จะเป็น ซออู้กระป๋องครับ
อ่าเมื่อกี้ซอซอด้วงตอนนี้มาซออู้
อืมโอ้โหไพเราะมาก
ไพเราะคล่องแคล่วมากๆเลย
ไพเราะมากอันนี้ก็เห็นชัดเจนว่ามาจากกระป๋องที่ใหญ่หน่อยที่เราเหลือใช้
ครับกระป๋องใหญ่
ใช่
สายหรือว่าที่สีนี่ทำมาจากอะไรครับ
สายของอันนี้จะทำจากสายซอจริงๆครับคือสายไหม
อ๋อต้องเอาสายซอจริงๆมาครับผม
ครับเพราะผมทดลองแล้วมันดังดีกว่า
อ่าครับผมแล้วก็ที่สี
อ่าที่หางม้านั่นที่คันคันชักนั่นก็จะเป็นทำจากเอ็นครับเอ็นเบอร์ศูนย์จุดสองห้า
อืม ครับผมแหมดูรายการแล้วเอากลับไปทำที่บ้านได้เพราะทุกคนทำได้แน่นอนอีกสองท่านยังไม่ได้นำเป็นนักร้องครับให้แนะนำตัวเองหน่อยครับเชิญเลยครับทั้งสองท่านครับเชิญเลยครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชสิตา แป้นแก้ว กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า มาจากโรงเรียนสิงห์บุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยธิดาตะโกทอง อยู่ชั้นม สี่ทับสิบมาจากโรงเรียนสิงห์บุรีค่ะ
วงนี้ฝึกซ้อมมานานไหมครับคุณครูครับ
ประมาณเดือนสองเดือนนะครับที่
อันนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะผมเห็นแล้วผมทึ่งมากในสิ่งที่คุณครูได้ทำ
ครับ
พี่อิฐทางกระทรวงกลาโหมมีส่วนร่วมในการทำวงดนตรีวงดนตรีไทยรีไซเคิลนี้อย่างไรบ้างครับ
ผมเป็นตัวแทนของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ เราก็มีโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย
ครับ
โครงการของเราก็คือเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้เสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ทางโรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ยก็ตั้งทีมขึ้นมา แล้วก็เสนอโครงการนี้ขึ้นมาเป็นการรีไซเคิลวัสดุต่างๆ เพื่อให้ออกมาเป็นเครื่องดนตรีไทย ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นยังจะเอาไปแบ่งปันให้กับโรงเรียนอื่นๆ ที่อาจจะขาดโอกาส
ครับ
เพื่อเป็นการเผยแพร่ต่อไปด้วย สิ่งนี้เองที่ทำให้ชนะใจกรรมการของเรา แล้วก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ทีมในปีนี้ที่ได้รับรางวัลจากโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยของเราไปครับ
สำหรับส่วนตัวผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับวงการดนตรีด้วยสำหรับครูเทนครับอยากฝากอะไรกับพี่น้องชาวไทยครับ
อยากให้ประชาชนช่วยสนับสนุนนักเรียนนะครับให้ให้อนุรักษ์ดนตรีไทยเขาขาดแคลนเครื่องดนตรีเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ไปทำเครื่องดนตรีแล้วก็ฝึกหัดเล่นดนตรีไทยได้ครับ
ครับสามารถเอาวัสดุเหลือใช้ที่อยู่ที่บ้านของท่านเอามาลงมือทำสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้ก็คือความตั้งใจจริงครับความที่เห็นว่าเอ๊ะสามารถที่จะเอาวัสดุเหลือใช้แล้วมาทำเป็นเครื่องดนตรีอาจารย์รักดนตรีไทยเราอาจจะไม่สามารถที่จะมีกำลังในการซื้อเครื่องดนตรีที่แพงๆสามารถไปศึกษาจนนำวัสดุเหลือใช้มาทำได้อันนี้ผมขอคารวะเลยครับว่าเก่งมากๆเลยครับ
นี่คือการผสมผสานของรากฐานดนตรีไทยที่มีวัฒนธรรมที่ยาวนานเข้ากับภูมิปัญญาปัจจุบันของคนไทยเรานะครับซึ่งไม่แพ้ใครในโลกเลยแล้วนำเสนอออกมาในรูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์อย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้เห็นและความเป็นดนตรีซึ่งเป็นสากลนั้นอาจจะไม่ใช่เฉพาะดนตรีซึ่งบรรเลงเพลงไทยอย่างเดียวก็ได้สามารถนำไปเล่นได้ทั่วโลกเพราะนี่คือดนตรีซึ่งเป็นภาษาสากล
ใช่ครับ จริงครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณพี่อิฐครับขอบคุณครูเจนขอบคุณน้องๆจากโรงเรียนสิงห์บุรีและโรงเรียนอนุบาลเทศบาลสามพรหมรวมมิตรด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับ